สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของกาแฟ เป็นที่เชื่อกันว่าบรรพบุรุษชาวเอธิโอเปียของชาวโอโรโมในปัจจุบันเป็นคนกลุ่มแรกซึ่งรู้จักผลกระทบกระตุ้นประสาทของเมล็ดจากต้นกาแฟ อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานโดยตรงซึ่งชี้ชัดว่าต้นกาแฟมีการปลูกอยู่ที่ใดในทวีปแอฟริกา หรือผู้ใดในกลุ่มชาวพื้นเมืองซึ่งอาจใช้มันเป็นสารกระตุ้น หรือแม้แต่รู้ถึงผลกระทบนั้น ก่อนหน้าคริสตศตวรรษที่ 17 เรื่องราวของคานดี เด็กเลี้ยงแกะชาวเอธิโอเปียในราวคริสตศตวรรษที่ 9 ผู้ซึ่งค้นพบต้นกาแฟนั้นมิได้ปรากฏชื่อในงานเขียนจนกระทั่งถึงคริสต์ศักราช 1671 หรืออาจเป็นเพียงเรื่องปลอมเท่านั้น จากเอธิโอเปียสันนิษฐานว่ากาแฟได้แพร่กระจายไปยังเยเมน ที่ซึ่งมีการดื่มและผลิตขึ้นเป็นครั้งแรก จากนั้นได้แพร่ไปยังอียิปต์ ในขณะที่หลักฐานซึ่งเชื่อถือได้สามารถสืบย้อนไปได้ไกลที่สุดถึงการดื่มกาแฟในวิหารซูฟีในมอคคาในเยเมน ที่ซึ่งในอาระเบียได้มีการคั่วและชงเมล็ดกาแฟเป็นครั้งแรก อันเป็นวิธีคล้ายคลึงกับการเตรียมกาแฟ ภายในคริสตศตวรรษที่ 16 กาแฟได้แพร่ขยายไปทั่วถึงตะวันออกกลาง เปอร์เซีย ตุรกี และแอฟริกาเหนือ จากโลกมุสลิม กาแฟได้แพร่ขยายไปยังอิตาลี การค้าขายระหว่างเวนิสกับแอฟริกาเหนือ อียิปต์และตะวันออกกลางที่เจริญขึ้นทำให้อิตาลีได้รับสินค้าใหม่ๆเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งรวมไปถึงกาแฟด้วย หลังจากนั้นกาแฟก็ได้แพร่กระจายจากเมืองท่าเวนิสไปทั่วยุโรป กาแฟได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมากขึ้นหลังจากสมเด็จพระสันตะปาปาคลีเมนต์ที่ 8 ลงความเห็นว่ามันเป็นเครื่องดื่มสำหรับคริสเตียนในปีคริสต์ศักราช 1600 แม้ว่าจะมีการร้องเรียนให้ยกเลิกเครื่องดื่มมุสลิมก็ตาม ร้านกาแฟแห่งแรกในทวีปยุโรปเปิดในอิตาลีในปีคริสตศักราช 1645 ชาวดัตช์เป็นชนชาติแรกที่นำเข้ากาแฟเป็นจำนวนมากและฝ่าฝืนข้อห้ามของอาหรับเกี่ยวกับการส่งออกพืชและเมล็ดที่ยังไม่ได้คั่ว ในภายหลังชาวดัตช์ยังได้นำไปปลูกในเกาะชวาและซีลอน ซึ่งผลผลิตกาแฟจากเกาะชวาสามารถส่งไปยังเนเธอร์แลนด์ได้ในปีคริสต์ศักราช 1711 และด้วยความพยายามของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษทำให้กาแฟได้รับความนิยมในประเทศอังกฤษ เช่นเดียวกัน กาแฟเข้าสู่ประเทศฝรั่งเศสในปีคริสต์ศักราช 1657 และเข้าสู่ออสเตรียและโปแลนด์หลังจากยุทธการเวียนนาเมื่อปีคริสต์ศักราช 1683 ซึ่งทหารสามารถยึดเสบียงของทหารออตโตมันเติร์กที่พ่ายแพ้ในการรบครั้งนั้น หลังจากนั้นกาแฟได้เข้าสู่ทวีปอเมริกาเหนือในช่วงยุคอาณานิคม แต่ว่าไม่ได้รับความนิยมมากเท่ากับในทวีปยุโรป อย่างไรก็ตามในช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกัน ปริมาณความต้องการกาแฟได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนพวกพ่อค้ากักตุนสินค้าเอาไว้ และปั่นราคาขึ้นอย่างกะทันหัน ซึ่งบางส่วนเป็นผลมาจากการที่พ่อค้าชาวอังกฤษไม่สามารถนำเข้าชาได้มากนัก หลังจากสงครามปี 1812 ในช่วงที่อังกฤษงดการนำเข้าชาเป็นการชั่วคราว ชาวอเมริกันจึงหันมาดื่มกาแฟแทน และมีปริมาณความต้องการสูงมากในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกัน ไปพร้อมๆกับการพัฒนาเทคโนโลยีการต้มเหล้า ทำให้กาแฟกลายเป็นสินค้ายอดนิยมในสหรัฐอเมริกาจนถึงปัจจุบัน แต่ในอังกฤษปริมาณการบริโภคกาแฟกลับลดลง และชาวอังกฤษหันไปบริโภคชาแทน ระหว่างคริสตศตวรรษที่ 18 เครื่องดื่มชาเป็นเครื่องดื่มซึ่งเตรียมขึ้นได้ง่ายกว่า และหาซื้อได้ในราคาถูกจากการยึดครองอินเดียและอุตสาหกรรมชาในอินเดียของอังกฤษ